ไอ้ เฮ้ย ตรงไปดีวะตรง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  เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ หลบหลบเออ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  นี่หลบดิวะ
เฮ้ย โอ้โห
เดินเดินเดิน
นี่ อยู่บ้านกันภาษาเลยวะเนี่ยดูสภาพบ้านที่รกอย่างกับรังหนูแบบเนี้ย
โอ้โหพ่อ พ่อจะเสียงดังทำไมเนี่ย
แกไม่ให้ฉันเสียงดังยังไงแกแหกหูแหกตามาดูสภาพบ้านมั้งไหมเนี่ยฮะ มันเละเทะอย่างกับโดนระเบิดอย่างเงี้ย นี่อยู่กันภาษาเลยรกอย่างกับสมรภูมิแบบเนี้ย นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะวันนี้ฉันต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว ยายมิน ยายมิน
โอ้ยค่ะพ่อ
ข้าพ่อน้ำเสียงนี่ตอแหลมาเลยนะแกนี่ แกงอมืองอตีนอยู่บ้านยังไงทำไมมันถึงได้รกแบบนี้วะฮะ
เออขอโทษค่ะพ่อคือหนูกำลังจะ
กำลังทำอะไร
หนูขอโทษค่ะพ่อคือหนูกำลังจะ
กำลังนอนกำลังกิน หรือไม่ก็กำลังแล่โทรหาผู้ชาย สันดานแกมันไม่ต่างกับแม่แกที่หนีไปหรอกเว้ย
หนูเปล่านะคะพ่อหนูกำลัง
นี่ยังไม่ต้องมาเถียงฉันแล้วนะอ๋อหรือแกโตแล้วถึงได้กล้าเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้
พ่อไม่มีเหตุผลเลยอะ
ข้าวแดงแกงร้อนที่ฉันเลี้ยงแกมาเนี่ยมันไม่มีบุญคุณให้สำนึกหรือไง
พ่อ
นี่ เมื่อไหร่จะได้กินข้าวกินปลาวะเนี่ยโคตรเสียเวลาเลย
พ่อครับพ่ออย่าโมโหบ่อยสิครับเดี๋ยวก็ไม่สบายอีกหรอก ผมยังเป็นห่วงพ่ออยู่
โอ้ยไอ้ลูกมหาจำเริญใครมันจะโชคดีมีลูกดีๆแบบแกไว้อยู่เว้ยเอ้ยพ่อนี่โชคดีจริงๆ
ครับ พ่อ เรื่องที่ว่าไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับผมว่าผมจะไม่ไปแล้วนะพ่อ
เอา เฮ้ย ทำไมอะลูกเดี๋ยวอยู่เว้ยถ้าอเมริกามันไม่ดีพอเนี่ยนะพ่อว่าเอาเป็นอังกฤษเป็นออสเตรเลียหรือที่ไหนก็ได้ที่ลูกต้องการจะแพงแค่ไหนบอกพ่อพ่อไม่เกี่ยงเลยเอา
โอ้โหพ่อมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ที่ผมไม่อยากไปอ่ะ บ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินอีกด้วยแล้วอย่างถ้าผมไปแล้วใครจะดูแลพ่อล่ะครับ
พ่อละชื่นใจจริงๆที่ได้ยินแบบนี้ลูก มันจะมีใครประเสริฐเลิศเลอได้เท่านี้ไม่เหมือนไอ้ลูกบางคนหรอกอกตัญญู พี่ อ๋อนี่ แล้วเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะแกไม่ต้องห่วงเลยอยู่เว้ยพ่อมีวิธีไว้แล้วทำไงรู้ไหม พ่อนะ จะเอาเงินที่เคยส่งเสียให้มิ้นมันเรียนเนี่ย เอามาให้แกทั้งหมดเพราะคนอย่างไอ้มิ้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องเรียนอะไรแล้ว
พ่อ มันจะดีเหรอครับพ่อ เพราะว่า น้องมันก็อยากเรียนอยู่นะครับ
อยากเรียนก็ช่างหัวมันสิพ่อไม่ให้มันเรียนสักอย่าง <laughs> คนอย่างมันเนี่ยนะพ่อบอกเลยนะ พ่อไม่ได้อยากมีมันเป็นลูกหรอก พ่อรักแกที่สุดและก็รักแกคนเดียวเว้ยอยู่เว้ย
ผมก็รักพ่อครับ
<laughs> เอา กับข้าวกับปลาเสร็จหรือยังล่ะมายืนทำซากอะไรอยู่ได้ไป
ช้า
หงุดหงิดว่ะ
พ่อผมหิว
พี่นุก หนูไม่ไหวแล้วอะ พ่อไม่เคยเห็นหนูในสายตาเลย หนูไม่เคยมีค่าสำหรับพ่อเลยอะ พ่อเขาไม่คิดว่าหนูเป็นลูกด้วยซ้ำ
ถ้ามันหนักนะ มิ้นมาอยู่กับพี่ไหม พี่สัญญา ว่าพี่จะรัก จะดูแลมิ้นด้วยหัวใจของพี่
ไม่ได้หรอกพี่ ถ้าหนูไป แล้วใครจะดูพ่อหนูล่ะ
ทั้งๆที่พ่อไม่เคยต้องการมิ้นนั่นหรอ
จ้ะพี่ ถึง พ่อเขาจะไม่รักหนู แต่ว่า หนูรักพ่อเขานะ
แล้วมิ้นจะทำยังไง
พี่ จำไอเสี่ยอ้วนได้ไหม ที่มันเคยพยายามจีบหนูอะ
อย่าบ้านะมิ้น พี่ไม่ยอมให้มิ้นทำอะไรบ้าๆแบบนั้นนะ
เปล่าพี่ หนูก็แค่พูดถึงมันเฉยๆอะ หนู รักพี่นะพี่นุ๊ก
อืม อ่า
ว่า
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์ อืม อื
อะไรนะนี่ถึงกับต้องยึดทรัพย์กันเลยเหรอ คุณทนาย คุณช่วยหาทางผ่อนผันให้ผมหน่อยไม่ได้หรือไงอะ ผมรู้ว่าผมเป็นหนี้เขาแต่ คุณจะให้ผมทำยังไงอะ ทั้งบ้านทั้งครอบครัวมีผมหาเงินได้อยู่คนเดียวอะ แล้วถ้า ผมไปติดคุกติดตารางผมถูกยึดทรัพย์ไป ใครจะดูแลลูกผมเล่า คุณฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคุณฮัล โถ่เว้ย ไอ้เมน ยังไม่ตื่นเหรอ เมน โถ่เว้ยนี่ป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกวะเนี่ยฮะ ทำอะไรอยู่วะ สายโด่งป่านนี้ เอ้า เฮ้ย ทำไมเสื้อผ้ามันระเกะระกะแบบนี้วะ เฮ้ย ไอ้มิน ขอโทษนะลูก ขอโทษ ว่าไงลูกยูเว่
พ่อครับ พ่อ ผมเรียนจบแล้วนะครับพ่อ ผมขอบคุณพ่อมากๆนะครับ ตอนเนี้ยผมกำลังเตรียมตัวกลับเมืองไทยแล้ว อีก2 วันค่อยเจอกันที่บ้านนะครับพ่อ ผมบอกว่าอย่ากินน้ำเย็นไง ดูสิไออยู่นั่นน่ะ
พี่
แกมาทำไม ไปแล้วก็ไปสิ ที่นี่ไม่ต้อนรับแก
ให้ฉันเข้าไปหาพ่อเถอะพี่
โอ้ย พ่อฉันไม่อยากเจอไอ้เด็กเนรคุณอย่างแกหรอก แกรู้ไหมว่าตอนนี้พ่อไม่สบายอยู่อะก็เพราะว่าแก
พี่แต่ฉันคิดถึงพ่อให้ฉันเข้าไปหาพ่อเถอะนะ
ฉันบอกให้ออกไป
พี่
กลับไป
พ่อ
พอแล้ว พอได้แล้ว
กลับมาทำไม
ฉันเป็นห่วงพ่อ
แกเป็นห่วงฉันอย่างนั้นเหรอ มิน แกไม่ต้องห่วงพ่อหรอกลูก เงินที่แกคอยส่งให้พ่อมาตลอดนะ มันทำให้พ่อมีกินมีใช้ และอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ แกต่างหากที่งานยุ่งต้องทำงานหนักสารพัดแกจะเสียเวลามาดูพ่อทำไมอะ
พ่อ เงินอะไรอะพ่อ มันหมายความว่าไงอะ
เว้ย ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่แกจะได้รู้ความจริง เฮ้ย ไอ้มิน
พ่อคะ หนูขอโทษ ที่หนูไม่เคยเป็นลูกที่พ่อรัก แต่หนูรักพ่อนะคะ หนูรู้ ว่าตอนนี้บ้านเราลำบาก พี่ยูเว่ก็ต้องไปเรียนต่อ หนูจะออกไปทำงาน เพื่อจะได้ส่งเงินมาช่วยที่บ้าน พี่นุกแฟนของหนู มีเงินเก็บก้อนหนึ่ง เราจะไปเปิดร้านอาหารกัน หนูขอโทษที่ไม่ได้อยู่ลาพ่อ พ่อรักษาตัวด้วยนะคะ และฝากดูแลพี่ยูเว่ด้วย รักพ่อค่ะ
มิ้น พี่ขอโทษ
เออ พ่อคะ พี่โยเว่คะ นี่พี่นุกสามีหนูเองค่ะ ส่วนนี่ก็ ยายไหมหลานของพ่อไงคะ
พ่อมีหลานจะไม่ให้พ่ออุ้มเลย โอ้ ด่าเหมือนแกเลยลูก
สวัสดีครับคุณพ่อ
ไหว้พระเถอะลูก
สวัสดีครับคุณพี่
อ๋อ นี่ ไอ้นุ ที่แกเคยเป็น กูอยู่หน้าปากซอยนี่ ฉันจำแกได้ น้อย พาน้องฉันออกไปจากบ้านเป็นปีๆอย่าหวังว่าฉันจะยอมรับแกเป็นน้องเขยเลยถ้าแกไม่โดนตื้อ
ระวังโดนนะ